วันนี้จับตาสถานการณ์การเมืองไทยใกล้ชิดอาจหนุนบาทอ่อนค่าดันราคาทองไทยขยับบวกส่วน gold spot ยังแกว่งตัวในทิศทางขาลงสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้อังคารที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของการเมืองไทยเลยนะครับมีหลายเรื่องที่ต้องติดตามใกล้ชิดซึ่งอาจจะส่งผลต่อเรื่องของค่าเงินบาทและก็จะส่งผลต่อเรื่องของราคาทองคำในประเทศได้นะครับคงต้องเกาะติดสถานการณ์ใกล้ชิดว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนเข้าจะสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดและบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัดเรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมาห้าสิบบาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาทราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบหกจุดแปดสี่ บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยเงินบาทเปิดตลาดเช้านี้อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับซึ่งวันนี้ต้องติดตามปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองในประเทศอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะกรณียื่นถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งนะครับซึ่งจะส่งผลให้การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าช้าออกไปอีกนะครับโดยคาดว่าวันนี้เงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบหกจุดหกห้า ถึง สามสิบหกจุดเก้าห้า บาทต่อดอลลาร์ทั้งนี้ เอส ซี ดี Gold มองว่าราคาทองคำไทยเคลื่อนไหวผันผวนในกรอบ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สี่หมื่นหกร้อย บาทจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐทำให้ราคาทองคำไทยยังไม่เลือกทิศทางนะครับในทางเทคนิคคาดว่าราคาจะวิ่งในกรอบดังกล่าวต่อไปเพื่อรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามากระตุ้นนะครับทางนี้หากต้องการจะซื้อควรซื้อในโซน สามหมื่นเก้าร้อย ถึง สี่หมื่น นะครับแล้วก็เก็บใหม่ในโซน สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ ถึง สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเราไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ sideway down นะครับราคาได้ลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ สองพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์นะครับก่อนจะปิดตลาดที่ สองพันสามร้อยสิบหก ดอลลาร์ลดลงไป สิบหก ดอลลาร์โดยราคา gold spot ได้รับแรงกดดันจาก bond yield สหรัฐที่เพิ่มขึ้นแตะระดับ สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากประธานเฟดสาขามินนิอาโพลิสแล้วก็ประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียต่างก็สนับสนุนให้เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหลือเพียงครั้งเดียวในปีนี้นะครับส่วนคืนนี้ต้องรอดูตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนพฤษภาคมนะครับตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวเลขการผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤษภาคมตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเมษายนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางออสเตรเลียมองว่าในทางเทคนิคภาพรวมราคา gold spot ในกราฟรายวันนะครับกราฟราย day ยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับแต่กราฟแท่งเทียนรายสี่ชั่วโมงยังคงทำเป็นรูปแบบขาลงนะครับแต่เริ่มทำ slope เป็นบวกนะครับพยายามปรับตัวไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายที่แนวต้านบริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับหากยังไม่สามารถเบรกข้ามไปได้ราคา gold spot ก็ยังมีโอกาสที่ปรับตัวลงต่อนะครับโดยมีแนวรับหรือจุดรอซื้ออยู่แถว สองพันสามร้อยสิบห้า ถึง สองพัน สองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับในทางตรงกันข้ามหากสามารถเบรกแนวต้านข้างต้นก็คือ สองพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ได้ราคา gold spot มีโอกาสกลับมาเป็นขาขึ้นใน time frame สี่ชั่วโมงอีกครั้งนึงนะครับโดยออสซิให้รับราคา gold spot ที่ สองพันสองร้อยสิบ แล้วก็ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ขณะที่ ที ดี ซี Gold ระบุว่าเมื่อวานนี้ดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อยนะครับขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่นำโดยบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla แล้วก็ Apple นะครับขณะที่หุ้นยอดนิยมอย่าง Nvidia ก็เริ่มทรงตัวนะครับด้าน bond yield อายุ สิบ ปีปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นต่อนะครับกดดันให้ราคา gold spot ปรับตัวลดลงแต่ตราบใดที่ยังไม่หลุดเกินกว่า สองพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ยังมองว่ายังคงเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับทางนี้ตลาดกำลังติดตามตัวเลขค้าปลีกที่จะประกาศในคืนนี้นะครับซึ่งจะช่วยยืนยันถึงทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐได้เป็นอย่างดีนะครับด้าน เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าราคา gold spot แกว่งตัวออกข้างในกรอบอย่างชัดเจนนะครับขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลใหม่ทั้งตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐและก็การแสดงความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดนะครับเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ถึงทิศทางนโยบายการเงินของเฟดนะครับจึงเหมาะสำหรับการเล่นรอบระยะสั้นนะครับโดย เอ อาร์ อาร์ Gold Trading ให้รับที่ สองพันสามร้อยสิบ สองพันสามร้อย แล้วก็ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบ สองพันสามร้อยสี่สิบ แล้วก็ สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับรายวันที่ สองพันสามร้อย แล้วก็ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสามร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเป็นการสรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้รวมถึงแนวโน้มแล้วก็มุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำต่างๆของในประเทศนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง Shining Gold Bullion นะครับมาดูกันว่าในวันนี้การเมืองไทยจะส่งผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนขณะที่ราคา gold spot เองจะมีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามเป็นพิเศษบ้างนะครับท่านนักลงทุนสามารถติดตามข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนทองคำผ่านทางช่องทางต่างๆของ Go Around ได้นะครับช่วงนี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ